เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้าครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมเปิดสิบโมงครึ่งนะครับ โอ้ ตอนนี้มืดมากเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเปิดนะครับ ยิ่งยังไม่ได้นอนเลยนะครับผม <laughs>
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมผมพบผมเรากวางอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่รอเซิร์ฟเปิดมานานก็เซิร์ฟก็เปิดวันนี้เป็นทางการนะครับ เวลาประมาณ สิบโมงนะ แต่ว่าผมลืมอัดนะครับ <laughs> แล้วก็เผลอเล่นไปด้วยนะครับ ก็ระบบคร่าวๆตอนที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีอะไรวะ เออมีเหมือนเดิมนะครับ มี special ทุกอย่าง แต่ที่เพิ่มมาก็คือเป็นเกี่ยวกับหมวดระดับ rank นะครับ ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะ มี skin ถาวรเห็นปะได้ชุดด้วยนะแพลตินัมนะครับ แล้วก็มี diamond มีชุดถาวรอีกมีกรอบมากมายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ก็อาจจะ bug bug หน่อยๆนะครับทำให้บางทีเด้งมากเราจะเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ rank อ่ะก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะผมก็เล่นนะ แล้วก็หลุดไปดีแต้มแม่งหายเลย <laughs> หายวาบเลย โอเคครับผมก็จะมาเล่นในนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ โหมดมัมมี่อ่ะ เออ โคตรดี เป็นแบบชวนคิดถึงสุดแล้วนะครับสำหรับอ่า เอชช็อตเนี่ย เขามาทำ import ลงมือถือแบบ โอ้โห พอเป็นแบบฟาโลแบบเงี้ย สนุกจัด ผู้เล่นเก่าคิดถึงมากนะครับ เฮ้ย ผมลืมเอาปืนมา ปืนแบบปืนหนักอะเอาปืน โอ้โห เอาปืนงวงมา อ่าฮ่า มาถึงก็เป็นในนี้เลย แสดงว่าเขารีบ เขาเล่นกันไปก่อนแล้วนะ พอสักแป๊บหนึ่ง สังหารฮีโร่ฝ่ายมนุษย์เนี่ยวะ อยู่นู่น สองตัว เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ปาโลมาช่วยหน่อยยืนล็อกเนี่ย
ฟาโลมาช่วย
เอาพี่หมีเหรอ เออ ขึ้นมากันดิ แล้วมาแล้ว
เอ้ย เอามันเพื่อน เอามันเร็วเร็วเหลือตัวเดียวแล้ว ด้านบนด้วยอ่ะ ขึ้นไปไม่ทันหรอก เอาปิดไมค์ก่อนนะ ก็อย่างเงี้ยแหละ เขาก็เล่นเขาเล่นกันเป็นนะ ชวนคิดถึงนะอืมก็ดูดิ ดูแมปก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรูปแบบต่างๆนะครับ ที่แบบ interface สวยงามนะครับ โอเคก็ชนะไปแล้วหนึ่งรอบ ก็มาเล่นประมาณตานะ ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวขอขึ้นห้อง ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ก็ลองสังเกตนะครับว่า ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีที่ดักตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่า จะลองขึ้นไปดู ผมว่าตรงนี้น่าจะดีสุดแล้วล่ะ เพื่อน เพื่อนถอยหน่อยได้ไหม โอเคครับ ไม่มีนะครับ มันจะมีที่หนึ่งที่แบบ แจ๋วเลยนะด่านเนี้ย ชอบตรงนี้มากกว่า มาแล้ว
อยู่ดีๆนะมึงเหี้ย ไป
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเด้อ
กูตายนะโอเคป่ะอย่าให้กูมีตก
<laughs>
ที่ช็อตนานกับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ผมก็พยายามไม่ให้มันขึ้นมานะครับ โอเคพลาดแล้วหนึ่งอุ้ยผมเสียวว่าถ้าผมโดน ตีตรงนี้ก็จบเลยนะเนี่ย
ห้อยอย่างโดนตบอะครับในห้อยอย่างโดนตบอะ
อาจจะครับ ผมฆ่ามันเลยแล้วกันไม่ต้องให้มันเสียเวลา เรียบร้อย
ห้อย
อะไรแดงยังแดงตัวแดงเฮ้ย
ในท่อในท่อ
ไอสองไอสองขึ้นมา กันก่อนนะตอนนี้มันไม่มีโล่แล้วฟาโรห์ แล้วแล้ว ตายไปซะ อุ้ยกระสุนผมจะหมดแล้วครับทุกคน โอเคนี่ ปั๊บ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  อุ้ยเกือบ เกือบนะครับ โดนไปสองนัดอะ มันเห็นปืนสั้นผมก็รู้ว่าแหละว่ามัน พยายามสกัดมันนะครับ เรียบร้อย เพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อย ที่มันไม่มีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีสักที่หนึ่งอะที่แบบ แอบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อผมรู้แล้วตรงไหน เห็นเจ้าผมไม่รู้อะ คิดว่าไม่รู้อย่างนั้นเหรอ มันจะอยู่กันตรง นั่นนะครับมันอยู่ตรง ผมผมขึ้นไม่ได้อะ มันต้องขึ้นมาแล้วก็ขึ้นปล่องที่ใช่เนี่ยมันจะอยู่ตรงท้องปล่องเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วมีปืน โอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าปากของคอนะครับถ้าใครอยากจะมาเล่นจริงๆนะครับ ก็มาโหลดเลยนะครับที่ Bullet Angel นะครับ
กูเป็น
สนุกมากครับสนุกแน่นอนนะครับวันนี้ก็ เจอกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นการลงบอมแล้วกันครับ มาช้าเสียเวลาเลย <laughs> บายครับ